คำเตือน การแต่งรถมีความเสี่ยง โปรดอย่าบอกราคาจริงกับเมีย มิฉะนั้นคุณอาจจะหัวแตก สวัสดีครับพบกับ AKP Custom Wheel นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาทำหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Revo นะครับ Revo สีขาว ตัว Rocco นะครับ ขับสี่นะครับคันนี้ พี่เขา อยากเปลี่ยนล้อยางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ของเดิมนี่จะเป็นสเปค สเปคขนาดยี่สิบเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นยี่สิบกว้างสิบ กว้างสิบ offset ลบยี่สิบสี่นะครับพี่ๆแล้วก็ เป็นยางสองเจ็ดห้าห้าสิบห้ายี่สิบครับ ตัวนี้พี่เขาบอกว่าอยากได้ใหญ่ขึ้นหน่อยอยากให้มันใหญ่ขึ้นก็ อยากได้เป็นกว้างสิบสองนะครับยี่สิบกว้างสิบสอง offset ลบสี่สิบสี่ที่สำคัญคือตรงนี้ครับ พี่เขาใส่เบรกมานะครับของเก่านี่มันเฉียดเฉียดก้านเฉียดก้านแม็กมากเลย ก็ request มาบอกว่าอยากได้ล้อที่แบบว่า หลบก้านแม็กไอ้หลบก้านแม็กหลบ หลบตัวปั๊มเบรกนะครับ นะครับเพราะว่าพี่เขาใส่ เบรกใหญ่มานะครับ มันก็จะมีปัญหา ทีนี้หลบแน่นอนครับเหลือเยอะเลยเห็นไหมครับเหลือเยอะเลยแล้วก็เป็นยางสามสิบสามนิ้วนะครับสามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมหลบรถแป๊บนึงนะ ก็รถรถก็เป็นตัว Rocco นะครับ พี่เขาขับมาจาก วังน้อย วังน้อยน่าจะสระบุรีหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทรงประมาณนี้นะพี่ๆ ประมาณนี้นะครับดูจากสายตาก็ยกประมาณสักผมว่าประมาณสักสองนิ้วประมาณสักสองนิ้วได้นะครับดูจากสายตานะ แต่จริงๆไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่เขาปรับ strut ปรับเกลียวขึ้นแต่ว่าปีกนกก็ค่อนข้างชันอยู่นะครับ ผมว่าก็ต้องมีสองนิ้วแหละคิดว่านะ เดี๋ยวพี่เขาจะไปเปลี่ยนปีกนกต่อนะครับก็คือพอดีที่ผมเนี่ยผมทำไม่ไหวจริงๆเปลี่ยนปีกนกด้วยยกด้วยผมไม่ไหวครับทำคนเดียวคันนี้ก็ประมาณ มาประมาณสักสิบโมงนะครับ ตอนนี้ก็สามชั่วโมงแล้วแหละ สองสามชั่วโมงแล้วโดยประมาณนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวลบรถอีกทีนึง ดูนะครับทรงประมาณนี้นะยื่นออกจากด้านข้างก็ประมาณสัก ผมประมาณสักสองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะครับ ก็กำลังงามนะครับ Rocco นี่ ตัวหน้า Revo นี่หน้าสวยมากเลยครับ ดูนะพี่นะ ของผมเป็นหน้าสองพันสิบเก้านี่ผมอิจฉาเลยนะ คือโคตรเท่หน้าตัวใหม่นี่สวยจริงๆเข้ากับล้ออเมริกามากครับดู ดูไงก็สวยนะครับ ยางก็เป็นยาง Cross Leader นะครับ Cross Leader ก็ดอกประมาณนี้นะพี่ๆ Cross Leader ดอกประมาณนี้ครับดอกโหดๆเลยอาจจะมีเสียงหน่อยแต่ว่าก็ได้ความโหดนะครับนี่นะครับ อ่ะดูด้านหลังด้านหลังก็ประมาณนี้นะพี่ๆนะ ผมว่าก็ด้านหลังก็น่าจะยกวันสองนิ้ว นะครับยกประมาณสองนิ้วโดยประมาณก็ล้อนั่นเป็นล้อเกรซี่นะครับล้อเกรซี่ เป็นลายเหมือนใบพัดนะครับ ลบสี่สิบสี่ โอเคข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับพี่เขาเดิมๆอยู่แล้วแต่มันสวยอยู่แล้วครับมี roll bar มี อ่าอุปกรณ์แต่งของเขาเองครับก็สวยดี นี่นะครับทรงประมาณนี้นะพี่ๆนะ ชุดนี้เหลืออีกหนึ่งชุดนะครับแม็กเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยนะแม็ก ก็ผมเหลือแม็กลายนี้อีกชุดหนึ่งนะครับนอกนั้นจะเป็นคลิปแดงนะครับแต่สีเงินเนี่ยมีแค่ตอนนี้เหลือแค่ชุดเดียวนะครับที่อยู่ในสต็อกนะพี่ๆนะ อ่ะผมพาไปดูซุ้มนะครับซุ้มล้อก็ประมาณนี้นะตัวใหม่นี้ต้องตัดหัวบันไดด้วยนะครับตัวเก่าก็ต้องตัดแต่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นหัวบันไดอีกแบบนึงจะเป็นรูอย่างนี้นะครับ ไม่ตัดก็ต้องถอดนะพี่ๆนะไม่มีทางแก้นอกยกเว้นพี่ๆถอดออกไปแล้วก็ อ่าไป เขาเรียกว่าไปใส่บันไดเหล็กนะครับบันไดเหล็กบันไดออฟโรด พวกนี้ก็คือพี่เขา ปาดมา ให้ผมบ้างแล้วผมก็มาทำต่อนะครับ เดี๋ยวลืมใส่น็อตตัวนี้เดี๋ยวผมใส่น็อตเข้าไปนะครับ คัสซีนะครับต้องต้องเว้าคัสซีนะครับพี่เขาก็ทำการ ตัดแล้วก็เชื่อมมาเรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็ไม่ต้องทำอะไรผมมาทำแค่ข้างหน้าครับข้างหน้านี่ก็พี่เขาก็ตัดมาบ้างแล้วครับผมก็มาขยับเพิ่มให้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรข้างหน้านี่ก็คือแบบ เดี๋ยวไม่ติดแล้วครับ แต่พี่เขาบอกเขาจะไปดีดขึ้นอีกนะครับดีดขึ้นอีกเพราะว่า ดูจากสายตาก็ว่าหน้ามันต่ำกว่าหลังนิดๆครับอาจจะขึ้นได้สักครึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วเต็มที่นะครับไม่เกินนั้น โอเค สำหรับพี่ๆที่สนใจล้อยางสไตล์ออฟโรดและก็สไตล์อเมริกานะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้ที่ AKP Custom Wheel นะครับศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า เก้า นะพี่ๆนะ ใครที่มี Revo นะครับอยากแต่งอย่างนี้ก็ ทักมาได้เลยครับสวยจริงๆเดิมที่ผมเห็น อ่าเห็นในรูปนะครับหน้าตัวเนี้ยผมก็ว่าเฉยๆนะ แต่พอ มาเห็นจริงๆแล้วทำเองก็เออมันสวยเหมือนกันนะพี่ๆนะ เอาเรื่องเหมือนกันแหละ ของผมเองผมยังอยากเปลี่ยนเลยตอนเนี้ย คือต้องเก็บตังค์สักนิดนึงครับนี่สวยจริงๆผมว่ามันโหดดีนะมันเข้ากับล้อออฟโรดดีเหมือนกัน โอเค อย่าลืมนะครับทักมานะครับที่ AKP Custom Wheel ครับศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า ห้า หก สี่ เก้า นะครับไปแล้วครับพี่ๆไปแล้วร้อนมากเลยขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ